ข้อที่ 5 นะครับ นุจรีซื้อบ้านราคา 900,000 บาท ขายให้จารุณีขาดทุน 10% จารุณีขายต่อได้กำไร 5% โจทย์ถามจารุณีขายบ้านราคาเท่าไหร่ คือเขาถามการขายครั้งที่ 2 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูราคาที่เขาขายครั้งแรกก่อน ราคาที่ซื้อขายในครั้งแรกเนี่ยจะกลายเป็นต้นทุนของการซื้อขายครั้งที่ 2 นะครับ เพราะฉะนั้นครั้งที่ 1 นะครับ ขาดทุน 10% จากต้นทุน 900,000 นะครับ ก็ตั้งตารางตัว T ครั้งแรกขาดทุนนะครับ ต้นทุน 100% ขาดทุนไป 10 แสดงว่าขายไปในราคา 90% แต่ต้นทุนนะครับก็คือ 900,000 บาท เราต้องการหาว่าราคาที่ขายไปในครั้งแรกเห็นไหมครับ จุดที่ตัดกันก็คือจุดที่เราจะเอาตัวแปรไปใส่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น x อยู่ตรงนี้ สมการนะครับ เอาตัวแปรขึ้นขวาหารซ้ายเท่ากับขวาหารซ้าย x ส่วน 90 เท่ากับ 900,000 ส่วนด้วย 100 แล้วก็เอา 0 2 ตัว ตัด 0 2 ตัวนะครับ ข้างเดียวกันของเครื่องหมายเท่ากับเอาบนกับล่างตัดกัน เสร็จแล้วเราก็เอา 90 ก็ไปคูณกับ 9,000 99 81 มี 0 1 2 3 แล้วก็ 4 ตัวนะครับ นี่คือราคาที่ซื้อขายครั้งแรกนะครับ แสดงว่าจารุณีซื้อบ้านในราคา 810,000 บาท ต่อมานะครับ จารุณีขายนะครับ เอาบ้านหลังนี้ไปขายได้กำไร 5% แล้วก็คิดอีกรอบหนึ่งนะครับ ต้นทุนถือเป็น 100 กำไร 5% แสดงว่าขายไปในราคา 105 ถูกไหมครับ แต่ต้นทุนก็คือนุจรีซื้อมาในราคาแค่นี้ ก็ไปใส่ตรงต้นทุนนะครับ 810,000 ต้องการหาว่านุจรีขายเป็นในราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวแปรจะอยู่ตรงข้างล่าง สมการนะครับ x นะครับ x ส่วนด้วย105เท่ากับนะครับ 810 000 ส่วนด้วย100นะครับ0 2ตัวล่างตัด0 2ตัวบนแล้วก็เอาก้อนนี้เข้าไปคูณนะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือ105 81 0 2ตัวเนี่ยแยกออกมานะครับ1คูณ105ก็ได้105 8 5 40นะครับ818โอเคไหม จับบวกไปเลย8505และมี0 2ตัว นะครับเพราะฉะนั้น จารุณีนะครับขายบ้านในราคา 850,500 บาท นะครับ นี่คือ ข้อที่5นะครับ ข้อที่6นะครับนพดลขายจักรยานยนต์ให้นำพลขาดทุน15นำพลขายต่อให้ภาคภูมิได้กำไร 5% นะครับ ปรากฏว่าภาคภูมิเนี่ยนะครับ ซื้อจักรยานยนต์ จากนำพลในราคา 33,915 บาทนั่นคือเป็นการซื้อขาย ครั้งที่2ที่ได้กำไร 5% เราก็จะเป็นการหาย้อนกลับจากการซื้อขายครั้งที่2นะครับ ต้นทุน กำไร 5% ขายนะครับ ต้นทุน 100% กำไร 5% แสดงว่าขายเป็นราคา 105 นะครับและเขา ซื้อขายกันในราคา 33915 นะครับ เราจะต้องย้อนหานะครับราคาต้นทุนหรือราคาที่ซื้อขายกันในครั้งแรก ก็คือต้นทุนตัวนี้นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นสมการก็คือตรงนี้ x ส่วน100มีค่าเท่ากับ3 3 1 915นะครับ ส่วนด้วย ส่วนด้วย105นะครับ อาจจะเอา5ตัดก็ได้นะครับ5 2 10 5 1 5 5 2 10มี0 1ตัว นะครับ ขวามือเนี่ยอาจจะเอา3ตัด3 7 3 1 3 3 1 3 3 3 9 3 5 15โอเคไหมครับ แล้วก็เอา20ขึ้นไปคูณ เพราะฉะนั้น x เท่ากับ 1 1 3 0 5 คูณด้วย20แล้วก็หารด้วย7หรือเราจะลองเอา7ไปตัด11305ดูก็ได้นะครับ หรือว่าถ้ามันลงตัวเลขมันก็จะน้อย717นะครับ76 42นะครับ717 75เห็นไหมครับแสดงว่าหารลงตัวได้1615ก็เอา7นะครับไปตัด ได้1615แล้วก็1615คูณกับ20ไปเลยก็ได้นะครับเลขจะได้ง่าย คูณ2 16 2 32 15 2 30มี0 1ตัว นะครับแสดงว่า ในครั้งแรกนะครับมีการซื้อขายกันในราคา 32,300 บาท นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับมันคือราคาที่นพดลหาขายให้กับ นำพล นะครับ ขาดทุน 15% และเขาจะ ขายในราคา 32,300 บาท เราต้องการหาราคาต้นทุนที่นพดลซื้อก็ตั้งตารางตัวทีอีกรอบหนึ่ง ฝั่งซ้ายเปอร์เซ็นต์ฝั่งขวาบาทนะครับ ทุน กำไร แล้วก็ขาย ต้นทุนนะครับ 100% นะครับ จริงๆเป็นขาดทุนนะครับ 15% จับลบก็จะเหลือ 85% แต่ 85% นะครับเขาขายในราคา 32,300 นะครับ อยากรู้ราคาต้นทุนเท่าไหร่ สมการ คือตัวนี้ ลองดูนะครับ สมการคือ x ส่วน100ใช่ไหมครับ มีค่าเท่ากับ 32 นะครับ อาจจะเอา 5 ตัดก็ได้เนาะ 5 1 5 5 7 35 5 2 10 เหลือ 0 1 ตัวนะครับ แล้วก็เอาก้อนนี้ขึ้นไปคูณ เพราะฉะนั้น x เท่ากับ 3 2 3 0 0 ส่วนด้วย 17 แล้วก็คูณด้วย 20 นะครับ เราก็เอา 3 2 3 0 0 หาร 17 ก่อน 17 1 17 นะครับ จับลบเนาะนะครับ 17 9 9 1 9 15 พอดี มี 0 2 ตัว ก็จะกลายเป็น 1,900 แล้วก็ 1,900 คูณกับ 2 เราก็คูณแต่ตัวเลขเห็นไหมครับ 19 2 38 แล้วมี 0 นะครับ 2 3 ตัว เพราะฉะนั้นนพดลนะครับ ซื้อจักรยานยนต์มาในราคา 38,000 บาท แล้วก็ขายให้นำพลขาดทุน 15% นะครับ แล้วก็นำพลนะครับ เอาไปขายต่อให้ภาคภูมิได้กำไร 5% ก็คือเราจะไล่ย้อนกลับจากการหาครั้งที่ 2 นะครับ